มีหลายคนมากเลยคิดว่าเวลาที่เขาซื้อตัว hardwarewallet มาเนี่ยแล้วเสียบเข้าไปกับตัว MetaMask เนี่ยแล้วมันปลอดภัยแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่ปลอดภัยนะครับ คือตัว Digital Asset คุณเนี่ยที่เคยอยู่ที่ Account 1เนี่ยมันจะไม่ได้มีตัวที่เราจะเห็นข้างหลังว่า Hardware เนาะเพราะนั้นเวลาที่เรา Connect กระเป๋าใหม่นะครับผ่านตัว hardwarewallet มันจะมีตัวอักษรที่ขึ้นว่า Hardware ข้างหลังเนี่ย เมื่อเรา Connect เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องย้ายสินทรัพย์ทั้งหมดที่เคยอยู่ในกระเป๋าเดิมมาอยู่กระเป๋าใหม่นะครับ หลายๆคนเนี่ยขี้เกียจทำไม่อยากทำเพราะว่ามันผูกกับเกมไว้เยอะเนาะซึ่งอันเนี้ยก็จะทำให้คุณไม่ได้ประโยชน์จากการที่เราเนี่ยซื้อ hardwarewallet มานะครับ หลังจากที่ได้ hardwarewallet มา Connect เสร็จแล้ว ให้ย้ายกระเป๋าเดิมมาไว้ในกระเป๋าใหม่ทั้งหมด แล้วค่อยเอา address ใหม่เนี่ยไป register เพื่อเล่นในเกมนะครับ อย่าขี้เกียจนะครับ เราลงทุนซื้อ hardwarewallet แล้วนะครับ ขอให้มันปลอดภัยอย่างที่เราตั้งใจนะครับ